ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง เลี้ยงลูกให้มีเสรีภาพอย่างพอดี การมีเสรีภาพนั้นเป็นของที่ดีอย่างยิ่ง แต่เมื่อจะใช้ จำต้อง ใช้ด้วยความระมัดระวัง ตามความรับผิดชอบมิให้ล่วงละเมิดเสรีภาพของผู้อื่นที่เขาอยู่เท่าเทียมกัน ทั้งมิให้กระทบกระเทือนถึงสวัสดิภาพและความเป็นปกติสุขของส่วนรวมด้วย พระบรมราโชวาทของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ วันที่ 9 กรกฎาคม 2514 เรากำลังอยู่ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารต่างๆทั่วโลก เชื่อมโยงถึงกันอย่างไม่มีขีดจำกัด การพูดคุยกับเพื่อนที่อยู่คนละฝั่งทวีปทำได้ง่ายดาย เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเรามี เสรีในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นหรือแสดงออกซึ่งการกระทำได้ตามเสรี อย่างไรก็ตามคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเสรีนั้น หาใช่ความเสรีที่ไม่มีขีดจำกัด หากแต่เป็นการแสดงออกซึ่งความคิดและการกระทำโดย อยู่ในขอบเขตที่จะไม่ล่วงละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น อีกทั้งการแสดงออกซึ่งเสรีภาพนั้นยังคงต้องคำนึงถึงกาลเทศะเป็นสำคัญควบคู่ไปด้วย คำถามก็คือจะทำอย่างไร ให้เจ้าตัวน้อย เรียนรู้เสรีภาพไปพร้อมกับ รู้ถึงขีดจำกัดว่าเสรีภาพนั้นทำเท่าใดที่ไม่มากและไม่น้อยเกินไป เพราะเสรีภาพที่มากเกินไปนำมาซึ่งปัญหาไม่ว่าจะ ต่อตนเองต่อคนรอบข้างต่อสังคมขณะเสรีภาพที่น้อยเกินไปก็อาจส่งผลให้ดำเนินชีวิตของลูกไม่เป็นปกติสุขได้ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าเสรีภาพนั้นคือการทำอะไรก็ได้ตามความต้องการของตน โดยไม่กระทบผู้อื่นซึ่งความเข้าใจเช่นนี้ก็ถูกต้องเสมอไปนัก เพราะการทำอะไรก็ได้ แม้จะไม่ส่งผลกระทบต่อส่วนรวมโดยตรงแต่หากส่งผลเสียต่อ ตัวผู้กระทำเองก็ย่อมเกิดผลเสียต่อสังคมโดยรวมใน ทางอ้อมเช่นการใช้ยาเสพติด แม้ผู้เสพจะไม่มีอาการ คลั่งออกไปอาละวาดทำร้ายใครแต่มีผลเสียของการใช้ยาก็ย่อมทำให้ผู้นั้นมีความเจ็บ ป่วยทางกายทางใจไม่สามารถใช้ชีวิตหรือทำงานได้ตามปกติ ทำให้สังคมขาดบุคลากรที่มีคุณภาพไปอย่างน้อยหนึ่งราย คุณพ่อคุณแม่จึงควรสอนลูกให้ตระหนัก ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังคำกล่าวที่ว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนั่นเอง ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ